ีลงไปวันนี้นป,ป้ายบันนี้น้ำเข่าเบื่อน้ำพักเลือดนี่ก็ทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านท,ที่ติดตามรับชมมาปุ๊บมาพอกับปอยาอีกเส้นเคยพี่น้องเอ้ยในซองใบ,ญญบหน้าผู้ไทยใบหน้าเอาวันนี้ก็เฮ็ดเองนี่นะพี่น้องวันนี้เป็นมื้อวันพักวันพอนนะก็ไม่ได้ไปให้ไปหน้าก็เลยยืดเยื้อคนก็ เก็บเตงนะเตงก็เน็ดแต่ก่อนยังมีแล้วก็ดำเนินการต่อปูแบบน,นี้นะนี่แล้วละคงหางมาแล้วมาละมีแต่ปูปูคือนี่เพียงปูปูแบบนี้ละก่อนอื่นก็ได้เอาไม้มาแทะก่อนเก็บกีนไม้ก่อนตัดไม้ก่อนนะนี่ค่ะก็ะได้ทอนนึงละนี่นี่ ทอนึง แล,แล้วแทะแล้วตัดแล้วเลาวันนี้ชิมาผ่าก่อนพี่น้อยผ่าจะปิดกีมก่อนนีเป็นดีว็นดีวะนะปดาดูอไรเนี่เรียไปกร 너 ได้หลายแล้วพนะี่น้องเป็นเป็นดีวเป็นดีว์น,วนะมันนี้สิเล่เราคบมานอกก็วันนะี้เดี๋ยวมันสิบาดก้นะี่นเลย

ตัวเป็นดีๆแบบนี้เลยประมาณนี้นะปูด้นี้เลยไปเรืเลยนะก็คือตัวใหญ่ละบรรห์ต่อแล้วก็แบบนี้เลยนี่เห็นมีกระจกมาด้วยนะเห็นนี่เม้นผักกัะผักแบบนี้เอฟตะปูกะจะเอาตะปูน้อยนะมาต่อนะตะปูสองตะปูสามนะ ස ි ට ตัวมัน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 เัากัะนัชนะะมีแล้วชั้นทุกคนไม่มีพ่อชช่นหาดีมันบ่พ่อกันยังประมาณสามดีวี่ีดีนี่หละ เนี่ยเขามันสามดีวยนะที่ปู่พ่อนะเอียไม้นึงเดี๋ยวจะนวดหาไม้มาซื้อนะตอนนี้ก็ออกมาหน้าพีน่น้องเลยออกมาเกือห้านแล้วก็ามาผู้โง่แล้วก็ถือพาออามานั่มพร้อมตัดอัน ตัดไม้ตื้อมนินะผ้าตื้มอมิเพราะว่ามันยังมีพ่ออยู่งานกันเอาเกาะเรียบร้อยแล้วจัดเอาเริ่มนะจะมีเบิ้งเบิ้งมีเบิ้งหันผู้หันแม่กันพักไข่อยู่ยังมีท่านอ้อจุนี่โอโงก่กระพุแล้วเราโงก่กัน สองตัพอเทาหุแล้วงูกะเยปนะโอ้เกือบเหยียบพี่น้องเลยน้อยนึงเหยียบมันน่าจะเล่อซาบนี่ยตัวสีแบบนี้นะนี่มีตัวอัดมากระน่้นอ๋อไม่ได้เล่นไปเล่นไปอย่างนั้นตึงเตึงงตึงงตึงงอ่ะจับด่วน จับัไว้แล้วเยอะเยอะจับเดี๋ยวบอยอะเวีนบ้าแล้วก็ยานจับบลงก่อนมันมันละมีมันอ่อนมันละมันเกนิมันน่าจะบอโต้แล้นี่นะมันน่าจะไม่ต่อยนะครับท่านผู้ชมขวิดเชื่อได้ยันได้เวียนหันเวียนนี่อยอะอ่ะเออเป็นสีเดี๋วนี้น้องกลองจะสีดำครักสี่กลองเห็น เอออ่อ,อนอยู่ đây ตัวอ่อนอ่อนนึงมันหักล่อมซาบพี่นางงั้นมันเงียบเงียบเงียบมันก็ะคบแั่ไหล่เนาะคือ,อมันงดนี่เนาะเต็มเป็นตัวใหญ่เนาะโอ้โหแมงป่องแค่าตายเดียวก็มันงดแมงป่อง เราชาบมันละสีมัน้นี่นะวีเราชาบจมันคบกับเจ็บเติบนี้นะเข่งๆแต่ดำๆก็คักิตสิงูเป็นบาทพี่น้อยเอาลีดทายใช่ bé mà phá vay nó phải không bỏ đi hết to đâu mà này mình sao à. nhàng hết nhàng tội chưa nè và như cả mình khám là khó có cục cái nha mình lúc cuốn xa ban dân mình lúc cuốn theo càng ban nè như cả nhàng có bạn chọn dám đi không mình sao nhàng tội chưa nè nhàng này nói nữa mình sao tội chưa cả đỡ léo lạ nói điều nữa เฮ็ดกินเนาะเฮ็ดกินก้อนปันีเฮ็ดกินวันนี้กะว่าชิ้เกียงเคียดมีนกกเมนาะพี่น้องเลยเคียดน้อยอันเคียดที่ไปการเมื่อคืนนี่แหละนี่พอได้แกงอยู่เคียดน้อยนี่แกงใช่เพราะไอเลือดกระคักได้นี่อันนี้คือผักอีเลือดอันภาษาบันคอยเอินพักกำพู พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยด้วยมีมไปหาด้ไปหามันกับพอได้อยู่เนี่ยกินกับสิไปหาตําแจวตํามันพเพขาเลือดก็พี่น้องเอ้ยเอาหมกเพชรลงไปพี่น้องเอ้ยหมกเพชร้วกาศพักนั่งเลือดลงไปทางนั่งเลือดเลยนั่งเลือดเอาอไป ล้วกะข้าเบือข้าเบือนี่เอาพอประมาณเอาปลายกระเทียมประมาณเงยิ่มนะนิะ่มไงต่ำเลยบัน,นุงเอาละเอาต่ำดเดะแล้วล้วกะบีบน้ําจะ่เลยบัน เปล่ไปก่อนนะปล่าไปให้ก่อนเดี๋ยวมาเบิ้งกันเบาก่อนแกะเบิ้งเบาก่อนพี่น้องเลยได้เบามาไปการคืนนี้กันยิบเอาเบามันนี่เบาก็ได้เอ้าตุนมึงนํากันว่ามันสีอันนั้นอยู่บ่เป็นเป็นแต่ไดอยู <Web insgesamt> ่บ่ได้ตัวหนึ่ได้ตัวนึงแล้วบปล่ามึงรู้นี่ก่อนเบาอันนี้กับพี่น้องเลย แข่งเตือไปอืมนช่งโซเจ้เจอนี่นี่กำลังงามกำลังเป็นนันป็นนางพอดีนะน่นี่เ้าน้มีเห็นปุเเยนี่เสือคักเลยตจนห้ก็ไม่เห็นพือยน,นอย นี่ตัวนี้ก็เป็นนางไงล่ะ้ก็พอดีงามอีกเป็นละนี่งามงามพี่น้องเลยกินเห็นเห็นเปล่านี่พอดีพอดีรดแข่งเลยนั่นนี่น่าจะงาน ได้เกอันเก็บในหน่อยหนึ่งบปได้เก็บลายเก็บเป็ยอันเก็ลายเยอะครับเล่นนี่เอาล้างขีดเลยวันนี้ขีดเอาก็ได้ประมาณถ้วยหนึ่งนะซื้อดำเดียวเลยได้ถ้วยน้อยถ้วยหนึ่งเด้อไม่ได้ลายโอเคกับใครไม่ใช่เลยคิดนักใช่ไม่กีนเออเพิ่มกินกันด้ถวยหนึ่งถ้วยเท่าไรวะขอซื้อเนาะบ้านเฮา ประมาณถ้วย10พันชั้น,นี้นะพี่น้อยถ้าว่าปินอยู่ในเมืองนี้ได้ยู่ถ้วยเศ้าสามซีฟันชัมนนี้เอาเอาเกลี่ยลงไปวันนี้จายกันกน่ะไทยนะเกระดูกกระดีตัวพดลหรอวานนี้เอาน้ำตัวนี้ลงไปบ้านี้ น้ำข้าวเ,เบือ่อน้ำพักเลือดนี่เรียบร้อยบ้านนี่แม่าตักบ้านนี้แก่งเขียดน้อยใส่พักเลือดโอ้นี่อืมมีเชือพักยังนานอ่ะมีเสื้อหรอ โอ้กองกินพร้อมพี่น้องเอ้ยเกียงเขียดมามามาพี่น้องมาเชฟเชฟน้ำเดือบพี่น้องเอ้ยโอ้แนวกลับกระมาแตงพี่น้องเลยแตงแตงแตงเล้วจนแหี่วแล้วแตงกะเขานิ่งพี่น้อง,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 ลลงเลย,เยขาดบะไรกะเก้า ต้ไปเห็นจีดเดินแปดไปเจอพักพงราย,ยานี่นะมันเนาะ ฟันตาที่ดไปแวนก่อนไ่เานะามไปแบกหัวหัว เคดกันเอ้ากินข้าวกินน้ำกัดถือว่าอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ขอของมกขอบใจทุกการติดตามหับสมงขอบใจทุกกำลังใจเอาชัาการคลิปนี้สิพระไว้จำนี้ก่อนพี่น้องเลยคลิปหน้าเพาะกันไหมพี่น้อง